ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับผม ครับคลิปวิดีโอนี้ก็พาเพื่อนๆมาปักเบ็ดอีกนะครับผมวันนี้เป็นวันที่2หลังจากเมื่อวานก็ไปปักมาแล้วนะครับผม หมายสระวันนี้เป็นหมายหนองร้างนะครับผม หมายหนองร้างชื่อ เรียกแถวบ้านผมก็เรียกว่าหนองพุ่มนะครับเป็นหนองพุ่ม เหยื่อก็เป็นเหยื่อ ตัวเดิมนะครับผมแมงกะชอนนะครับเพื่อนๆผมทำการปักเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับผมรอบหนองนะครับ เบ็ดทั้งหมด16หลังนะครับผมเนี่ยครับ เหยื่อแมงกะชอนเช่นเดิม เนี่ยครับใส่ไว้รอบสระ ไม่ใช่สระเป็นหนองนะครับเป็นหนอง เนี่ยครับ รอบหนองพอดีเลยเบ็ดผม16หลังครบพอดีนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาตามลุ้น ด้วยกันนะครับผมช่วงเย็นนะครับรอบน้ำดำนะครับดูว่าจะมีผลงาน ครับสวัสดีช่วงกลางคืนนะครับผม ได้เวลายามเบ็ดรอบแรกกันแล้วครับเพื่อนๆ ไปครับลุยกันเลยครับหลังแรก ดูไปเหมือนเหยื่อหมดแล้วเพื่อนๆ หลังแรกของเราเหยื่อหมดแล้วครับผมเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับ ขอยัดเปลี่ยนเหยื่อกันครับผม เปลี่ยนเหยื่อครับเปลี่ยนเหยื่อ ปลาตีนะครับผมแต่ไม่ติดนะเพื่อน โอเคครับเรียบร้อยใส่เหยื่อแล้วไปดูหลังที่สองต่อกันเลยครับ หลังที่สองโอ้หลังที่สองก็ตีนะเพื่อน ตีจนเบ็ดพันขึ้นเลยครับผมหลังที่สอง นี่ครับตีนะครับแต่ไม่ถูกนะครับผมตีแต่ไม่ติด ใส่เหยื่อครับใส่เหยื่อ บิน สั่นบินด้วย โอเคเรียบร้อย ดูหลังต่อไปกันเลยครับ หลังที่3นะครับเพื่อนๆ หลังที่3อยู่ตรงนี้นะครับเอ้า หลังที่3มีอาการครับผมหลังที่3เรามีอาการครับ เนี่ยครับหลังที่3ครับโอ้โห เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว ชิบ <coughs> มาไอ้หนู กล้องไม่โฟกัส โอ้โฟกัสละเนี่ยครับเป็นปลาช่อนนะครับผม ช่อนป๊อก โอเคครับขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม ช่อนป๊อกช่อนป๊อก เหยื่อไว้นะครับผม นะครับลุยต่อหลังต่อไปกันเลยครับผม ทำไมไม่เปิดไฟโทรศัพท์อะเดิม
มันคืออะไร
หลังต่อไปหลังต่อไปเป็นยังไง หลังต่อไป เงียบนะครับผมเหยื่อยังอยู่นะครับโน่นครับเหยื่อ ครับลุยต่อลุยต่อ หลังนี้ก็เหยื่อยังอยู่นะครับเพื่อนๆโน่นมองไปเห็นเลยครับผม หลัง นี้ก็เหยื่อยังอยู่นะครับ มองเห็นเลยครับผมนู่น ไปหลังต่อไปกันเลยครับ โอ้หลังนี้ก็เหยื่อหมดอีกแล้ว หลังนี้ก็ตีนะครับแต่ไม่ติดนะครับผม ขออนุญาตเป็นเหยื่อกันครับ ป้าอะไรตีเหยื่อไม่ติด นะครับดูหลังต่อไปกันเลย หลังนี้ไม่ติดนะครับเหยื่อยังอยู่นะครับผม หลังนี้ก็เหยื่อยังอยู่นะเพื่อนๆเหยื่อลอยกดลงนิดนึง หลังนี้เหยื่อหมดนะครับผม ไปนะครับ อุ้ยเหยื่อตะโมไปแล้ว ตีแต่ไม่ติดนะครับผม เหยื่อไว้ใส่เหยื่อไว้ โอเค ยังลอยอยู่ ครับตัวหลังต่อไปกันเลยครับ มุดมาเลย หลังต่อไป เป็นยังไง เอาหลังนี้ก็เหยื่อหมดนะครับผม โอ้ ปลาอะไรตีทำไมไม่ติด ขอยัดตีเหยื่อก่อนนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็ ยามเบ็ดรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้หนึ่งแต้มนะครับผมไปช่อนป๊อก <laughs> ได้หนึ่งแต้มนะครับ เหยื่อส่วนใหญ่จะหมดนะครับผมไม่รู้ปลาอะไรมาตีนะครับ เดี๋ยวลุ้นรอบสองกันต่อนะครับเพื่อนๆ ไปครับเพื่อนยามเบ็ดรอบสองนะครับผม ยามเบ็ดรอบสอง เจอตัวแล้วครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนนะเพื่อนๆนี่เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับผม เห็นไหมครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับผม นะครับปลดปลาเรียบร้อยครับผมหลังต่อไปก็เลยเพื่อนๆ หลังต่อไปเอ้าหลังต่อไป ปลาเนื้ออ่อนอีกแล้วครับผม นี่ เห็นไหมครับปลาเนื้ออ่อน แต้มที่สามเรามาแล้ว มาไอ้หนูมา นี่นะครับปลาเนื้ออ่อนนะครับผม ตัวสวยๆเลยครับ โอเคครับขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผม เช้าแล้วครับเช้าแล้ว เช้านี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บเบ็ดนะครับผม เบ็ดที่ใส่ไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อคืนนะครับผมลืมสรุปผลงานให้ดูรอบสองนะเพื่อนๆเมื่อคืนรอบสองได้ปลาเนื้ออ่อน2ตัวนะครับผม รวม ยามเบ็ด2รอบเมื่อคืนได้3ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันเช้านี้ครับผมว่าจะมีตัวไหมครับผม ไปครับลุยกันเลยครับผม ครับเพื่อนๆดูเบ็ดมาเกือบหมดแล้วนะครับ ปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับผม ผมทยอยเก็บเบ็ดมาเรื่อยๆเลยนะครับตรงไหนไม่ติดผมก็ไม่ถ่ายนะเพื่อน มันจะได้ไม่ ใช้เวลาเยอะนะครับเนี่ยครับ เช้านี้ครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับปลาช่อนครับผม ปลาช่อนหนึ่งตัว โอเคครับขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับผม เดี๋ยวหลังไหนที่ติดผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บเบ็ดหมดเรียบร้อย สรุปเช้านี้ก็ได้แต้มเดียวนะครับผม รวมกับของเมื่อคืน นะครับ3แต้มก็เป็น4นะครับ สำหรับคลิปปักเบ็ด คลิปนี้นะครับผม ได้ปลาทั้งหมด4ตัว ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ กับเบ็ด16 17หลังนะครับผม เนี่ยครับปลา ผลงานของเราครับเช้านี้ปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับผม ก็ไซส์สวยๆครับ โอเคครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและกำลังใจนะครับผม ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจช่องหนูพุก Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ